ห้าร้อยแปดสิบหก รูปเป็นรูปอนิจจตานั้นเป็นไฉน ความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความแตก ความทำลาย ความไม่เที่ยง ความอันตรธาน แห่งรูปอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นรูปอนิจจตา รูปไม่เป็นรูปอนิจจตานั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกับพระริงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นรูปอนิจจตา ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูปเป็นกับพระลิงการาหารนั้นเป็นไฉน ข้าวสุกขนมสด ขนมแห้ง ปลา เนื้อ นมสด นมส้ม เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ก็หรือรูปแม้อื่นใดมีอยู่ อันเป็นของใส่ปาก ขบเคี้ยว กลืนกิน อิ่มท้อง ซึ่งมีโอชาอันเป็นเหตุให้สัตว์ในชนบทนั้นๆ ดำรงชีพอยู่ได้ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นกับพระริงการาหาร รูปไม่เป็นกับพระริงการาหารนั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงรูปอนิจจตา รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นกับพระริงการาหาร สงเคราะห์รูปเป็นหมวดละสองอย่างนี้ ทุกกะนิเทศ จบ